สวัสดีชาวเน็ตวันนี้จะพามาเล่นเกมนกเต้าปูปลาของค่าย PG นะ ทุนเริ่มต้น 100 ปั่นตาละ 5 บาทเหมือนเดิมไหมฮะ ไป มา 30 รอบ ไงก็ ฝากกดติดตามเฮียด้วย ส่วนใครอยากจะหาที่เล่น หรืออยากลองก็ตามหมุดที่เฮียปักไว้ ใต้คลิปเลยใต้คลิป มาดูดี นกเต้าปูปลาจะแตกให้ไหม มากุ้งเยอะ เฮ้ยเปิดหัวดีเปิดหัวดีอยู่ ไป มา โอ้ ต้องเหมือนเดิมเฮียลุ้นแตกใหญ่ ครั้งหนึ่งก็โอเคแล้ว ไม่ต้องมากไม่ต้องมาก โอ้โห ปั่นสู้ต่อไป ปั่นสู้ต่อไป เป็นไงมั่ง เฮียอย่างมากลงได้วันละคลิปนะทำได้วันละคลิปโอ้โหปั่นเยอะแม่ง ไม่ไหวว่ะ เฮียจะพยายามมันลงทุกวันน่ะ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเฮียก็อาจจะเงียบลงไปมั่งหรือว่าพูดเรื่อยเปื่อยไปชาวเน็ตนะฮะ มีอะไรก็พิมพ์มาคุยมั่งทักทายกันได้นะชาวเน็ต คุยกันขำๆสนุกสนุก โอ้โห โอ้ เป็นไงมั่งวันนี้ อ้าวเหมือนเปิดหัวดีเว้ยไอ้ห่า แต่ก็ไม่ไปไหน โอ้โห ไง7 บาทดู7 บาทดู ไม่ขยับเลยว่ะ ไป สู้ต่อไปดีวะ มาไหม มาไม่มาไอ้ห่า โอ้ ปากงั้นไอ้สัตว์แม่งแตกน้อยพูดให้มันดูตื่นเต้นเชียร์มวยตีไก่ตีไก่สัตว์ มาไหม มาไหม ไปโอ้เราต้องหวังแบบแตกคูณเยอะๆว่ะ แรกอาจจะน้อยแต่มันแตกตอนคูณเยอะอะ ไม่งั้นแม่ง ลำบาก โอ้โห ลง free spin ก่อนนะฮะ โอ้ มาอยู่ free spin น่ะ มา ดูกัน เป็นยังไงมั่ง ไป มา เอา เป็นไงเนี่ย โอ้ มันคูณ6แล้ว หัวใจอย่าตกหัวใจอย่าตก ไปเรื่อยๆหัวใจอย่าตกนะฮะ เหมือนโควิดอะป้องกันไว้กาดอย่าตกไอ้สัตว์มา โอ้ชาติหนึ่งใครแม่งติดโควิดมั่งวะเฮียแม่งก็ไม่รอดเลยฮะ โอ้ มา คูณ12แล้ว มาคูณเยอะๆ มาหน่อย โอ้โห มา โอ้ ได้มาเท่าไหร่โอ้โห บวกมานิดหน่อยตอนนี้เอา อย่างน้อยก็อยู่แดนบวกแล้ววะ มาอีกไหม มาหน่อยเถอะไอ้ห่าเอ้ย โห อยากได้พวกน้ำเต้าปูปลาไก่เหี้ยอะไรปูหาอะไรแม่งแตกหน่อยไม่ใช่ตัวเจ๊กเจ๊กธรรมดาไอ้ห่า เหรียญแบบนี้โอ้ นะไป เงียบต่อไปสัตว์ พอหมดคลิปก็เริ่ม ไม่รู้จะพูดหาอะไรเลย ต้องไปลุ้นเข้า free spin อีกว่ะ แล้วก็ไปเตะใหญ่คูณสัก20ไปหา เอา นี่ ได้มาเท่าไหร่100 กว่าบาทโอเค โอ้โห ไป เพิ่มเป็น10 บาทนะ เพิ่มเป็นทุน300เพิ่มเงินหน่อยฮะ ยังไม่ถึงเป้า ขอสักพันขอสักพัน พันหนึ่งก็โอเค ไปหน่อย ลุ้น free spin เฮ้ย โอ้ไม่มาว่ะ มันไม่มาไอ้สัตว์ก็ต้องปั่นต่อไป มาไหม มาไหมฮะ โอ้โห แตกแม่งเกือบเต็มหน้าจอได้11 บาทนะฮะ เออมา ลุ้น free spin อีกแล้ววะ ทางเดียวที่จะรอด เฮียว่า โอ้ พวกนี้แม่งง่วงนอนง่ายเฮียนะฮะ งานก็ต้องทำ ปั่นสล็อตก็ต้องมาปั่นนะฮะเหมือนอาชีพหลักอาชีพเสริมเลยของเฮียไอ้เฮีย ไป ขอให้ได้นิดได้หน่อยก็เอา พอค่าใช้จ่าย <coughs> ดูดิดูดิเป็นไงต่อดูดิ ดูหน่อย ไปหน่อยไปหน่อย ไปหน่อย มาโอ้เหลือแผงสุดท้ายฮะ โอ้โหเอา ไป ลุ้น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 โอ้โห ไหลเร็วเหลือเกินเนี่ยฮะแบบไม่ต้องลุ้นเลย ไปอีกหน่อยลูก ไปอีกหน่อยโอ้โหนั่งนานแม่งเหี่ยวก็ปวดหลังว่ะแม่งอายุเยอะแล้วแม่ง เจ็บนู่นเจ็บนี่ตาแม่งก็ต้องใส่แว่นทำงานแล้วฮะเอ้ย เฮียก็บ่นไปเรื่อยเฉยๆนะมา30 รอบเป็นยังไง เป็นยังไงมั่งมาหน่อยนะฮะ โอ้โห เออมาลุ้น free spin หรอวะ เป็นไง ดูกันเป็นไง โผล่ไหมโอ้ไม่โผล่วะมา ลุ้นอย่างนี้ก็ต้องลุ้นหรอวะยากก็ต้องลุ้น โอ้โห ฮะ ไม่รู้จะบ่นมึงยังไงเลยมึงเนี้ย มึงต้องให้กูลุ้นเหนื่อยตลอดเลยไม่มีแบบแตกเหมือนคนอื่นมั่งเหรอวะ เยอะๆเยอะๆรวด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 เลยฮะนี่ก็ทำคลิปมันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คลิปเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ให้กูหน่อยโอ้ ไม่มาว่ะ เหงาหงอยเหงาหงอยฮะ โอ้ เออปลาโอ้แบบนี้ได้วะแม่งมาอย่างเยอะเลยฮะ งงเกมจริงๆไอ้เหี้ย โอ้อุตส่าห์ดีใจเห็นปลาเยอะ ไม่แจกกูใช่ไหมฮะ เออเอาไปต่อไป โอ้โห ต้องลุ้นว่ะแตกใหญ่หนึ่งครั้งตามสไตล์ของเรา อยู่อย่างไม่โลภ ไป เออ ไงก็ ถามชาวเน็ตนะชอบทุนน้อยหรือทุนเยอะวะก็ พิมพ์กันมา แต่เฮียว่าทุนน้อยมันก็สนุกดีนะไม่เครียดมากทุนเยอะแม่งเหนื่อย อันนี้เราเสียเรายังไม่ค่อยเสียดายมันมากนะ โอ้โห โอ้ เอามา เราต้องไปต่อแล้ววะไป30รอบเหมือนเดิม เป็นไงมั่งครับ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โชว์หน่อยเด้เออเอาเออไม่ธรรมดานี่ เออ 1,300ไม่ผ่าน โอเคเลยเนี่ยแตกใหญ่หนึ่งรอบก็นั่นเลยโอ้ ไป ลองบันทึกดูหน่อยดิ เออโอ้มาเท่านี้แหละ เฮียว่าไอ้สัตว์ 1,500 นะก็เจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี